สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำยำขนมจีนกันนะคะ ใส่ปลาทูค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ มีขนมจีนนะคะ อันนี้จะทำน้ำยำไว้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำยำ แล้วก็จะมีผัก แล้วก็มีปลาทูนะคะ เราเริ่มมาหั่นผักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นหอมผักชีกันนะคะ หั่นแตงกวากันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหั่นผักกาดแก้วกันค่ะ เดี๋ยวหั่นผักกาดแก้วกันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปยำขนมจีนกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขนมจีนนะคะ มาใส่เนื้อปลาทูกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสยำนะคะ แตงกวาที่หั่นนะคะ แล้วก็ผักกาดแก้วค่ะ บีบมะนาวตามนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย แล้วใส่ต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จแล้วเรามาคนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันนะคะ ตักใส่จานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีนปลาทูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำขนมจีนปลาทูนะคะ เป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ อย่าลืมมารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ